สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับทั้ง 4 ตัวนี้ครับผมในการรีวิวอย่างตรงไปตรงมาในการเปรียบเทียบกับมือถือราคาณปัจจุบันครับราคา rate 10,000 นะครับพี่จะขอรวมๆเลยคือราคาทั้ง 4 ตัวนี้คือราคา rate ราคาหมื่นนะครับราคาเปิดตัวไม่เกี่ยวพี่เอาราคาปัจจุบันในการเปรียบเทียบผมกับทั้ง 4 ตัวนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติหรือว่าการใช้งานฟังก์ชันมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันครับดังนั้นพี่จะขอเปรียบเทียบว่าตัวไหนเหมาะกับใครตัวไหนไม่เหมาะกับใครครับในการใช้งานครับตัวแรกพี่ชอบมากครับก็คือตัวนี้ครับตัว Realme GT Neo 3 ครับตัวนี้คือเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมดีที่สุดของทั้ง 3 ตัวนี้ ตัวนี้คือบอกว่าเล่นเกมครับผมกับ CPU ตัวนี้จัดการความร้อนดีมากกับตัว Snapdragon ตัว 870 ครับในการกดในการ touch ของหน้าจอถือว่า smooth มากครับแบต 5,000 เล่นเกมคืออึดจริงครับกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าคุณสมบัติก็จบกล้องหลังมี OIS ช่วยการสั่นถ่ายวิดีโองานดีมากในการใช้งานครับ body ก็เป็น body แบบนี้นะ body ก็เป็น body แบบโค้งมนครับลำโพง2ตัวในการจับถือว่าโอเคมากครับแล้วก็ body มันแข็งแรงทนทานมากในการใช้งานพี่ผมใช้งานมาเกือบ1ปีแล้วกับตัวนี้ตอนนี้ผมราคาอาจจะมี 8,000 9,000 ตัว Realme GT Neo 3T บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมได้ดีมากจัดการความร้อนดีมากชาร์จก็เร็วครับหน้าจอก็สีสันสวยงามมากเลยครับผมหน้าจอเป็น AMOLED ขนาดจอ 6.62 นิ้วเป็นตัว Snapdragon 870 จัดการความร้อนดีแบต 8,000 เหลือๆมากในการใช้งานครับสามารถเพิ่มแรมพาร์ทนะผมได้อีก8 จิกรวมเป็น16 จิกถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงๆครับนี่ตัวกล้องผมชอบดีไซน์นะดีไซน์มันเรียบๆดีครับในการใช้งานตัวนี้นี่ดีไซน์ถือว่าตอบโจทย์พีมากครับในการใช้งานนี่ ราคา rate 8,000 นี่ถือว่าคุ้มนะสำหรับพีครับกับเจ้าตัว Realme GT Neo 3T ครับเล่นเกมคือดีมากตัวนี้ให้เป็นตัวเล่นเกมทั้งของ4รุ่นนี้คือดีจริงครับ CPU แม้ว่าจะเก่าแล้วแต่มาเล่นเกมตอนนี้คือจัดการความร้อนดีมากต่อไปนะคือเจ้าตัว Honor 905G ครับตัวนี้คือ the best ของเรื่องหน้าจอครับหน้าจอสวยงามมากใครชอบหน้าจอที่สีสันสวยงามแล้วหน้าจอที่ขอบบนขอบล่างขอบข้างมันบางมากบางจริงครับแล้วก็ขอบจอครับมันมีความโค้งมนนี่ครับ บริเวณรอบหมดเลยครับด้านบนด้านข้างมันโค้งมนถือว่าสุดจริงในเรื่องหน้าจอดีไซน์ก็สวยงามมากครับบริเวณกล้องหลังก็เป็นแบบวงแหวนนะคือดีไซน์ตัวนี้คือสวยจริงครับเห็นไหมครับว่าฝาหลังแวโดนแสงนี่โคตรสวยเลยครับผมในการใช้งานตัวนี้ นี่สัมผัสแรกผมกับการใช้งานตัวนี้คือว่า feeling ในการ touch คือดีครับ ROM ของ Honor นี่คือดีจริงในการใช้งานครับ ในการกดในการ touch แล้วก็ตัวนี้ของ feeling ในการใช้งานแรม 12 จิกถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานบอกเลยว่าสุดจริง กับตัวนี้ความจุที่พี่ใช้คือ 256 ลงเกมตัวอย่างมันเหลือๆครับ แต่ตัว Snapdragon ตัว 7 นะครับผม Gen 1 มันจัดการความร้อนในการเล่นเกมอาจจะยังไม่ดีที่ควรนะครับ บางทีเล่นเกมไปความร้อนมันสะสมบริเวณหลังเครื่องอย่างมากเลยครับผมในการใช้งานเนาะ แต่ก็ถือว่าหน้าจอนี่กินขาดครับ ดู Netflix ดูหนังคือ the best มากบอกเลยว่ามันโคตรสวยครับ หน้าจอสวยงามมากในการใช้งานนี้ เล่นเกมก็ถือว่าจบครบในการใช้งานครับ บอกเลยว่า body คือมันสวยนี่ครับ อันนี้ body ด้านบนนะครับ นี่ปึ๊บ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือลำโพงแค่1ตัวนะครับ ทุกรุ่นครับพวกนี้แหละมันเสียงเพราะหมดยกเว้นตัวนี้ เสียงจะเป็นแบบ ที่ 4 ของเพื่อนจริงๆครับในการใช้งานเนาะต่อไปครับตัวนี้คือเจ้าตัว Redmi Note 12 Pro 5G ครับ กับตัวนี้ที่พี่ใช้ก็คือ RAM 6 GB แต่ตัวนี้มันมีรุ่น RAM 8 GB ครับ Dimensity ตัว 1080 ถือว่าตัวนี้จัดการความร้อนดีมากครับในการใช้งานเล่นเกม ROV บอกเลยว่าแบตตัวนี้คืออึดจริง fast charge ก็เร็วมากในการใช้งาน RAM 6 GB ก็เพียงพอณปัจจุบันนะครับ แต่อาจจะเพิ่ม ผมว่า หาตัวแรม8 GB ดีกว่าครับในการใช้งานนะครับนี่ผมว่า body ตัวนี้ก็ถือว่าน้ำหนักมันเบาพกพาง่าย ทั้ง 3 รุ่นนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่พกพาง่ายสุดครับในการใช้งาน ดีไซน์ก็ดีไซน์เหมือนอารมณ์แบบมินิมอลนะไม่มีอะไรมากมายครับในการจับในการสัมผัสวัสดุแข็งแรงมาก Realme หรือว่าตัว Xiaomi จัดตัว เครื่องออกมาหรือว่าในการดีไซน์ที่มันแข็งแรงทนทานมากครับกับ body นี่ครับ body ให้มาเป็น body แบบเดิมๆอะไรมากมายไม่มีอะไรมากครับเป็น body แบบมินิมอลเนาะเป็นเหลี่ยมๆไม่มีอะไรแบบลูกเล่นอะไรแบบโค้งมนอะไรมากมายครับแต่เวลาใช้งานจริงมันตอบสนองดีมากครับในการใช้งานตัวนี้เนาะนี่ต่อไปครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่พีใช้งานมา 1 ปีที่ชอบมากกับเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ครับตัวนี้ครับผมใช้ตัว Dimensity นะผมในการจัดการความร้อนคือมันสุดจริงครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ 8000 นะครับผมในการจัดการตัว Dimensity 8100 ครับ ในการใช้งานครับ หน้าจอคือ touch ดีมากครับ Android P up เป็น Android 13 แล้วถือว่าโอเคมากครับ แรม 8 GB บวกอีก8 GB ได้ในการใช้งานถือว่าเหลือๆจริงครับในการใช้งานตัวนี้ กล้องหน้าบอกเลยว่าตัวนี้เป็น the best มากเลยครับผมสำหรับกล้องหน้าที่ดีที่สุดของทั้ง 4 รุ่นนี้ ตัวนี้คือเป็นกล้องหน้าที่ดีมากในการใช้งานครับ กล้องหลังในการถ่ายวิดีโอพี่รู้สึกว่าถ้าความร้อนมาครับมันเกิดอาการตัดของวิดีโอครับเป็นบ่อยมากมันเกิดว่า overheat ของรุ่นนี้คือมันสุดจริงครับเหมือนอารมณ์เหมือนกล้อง DSLR ครับเวลาถ่ายไปความร้อนมามันตัดครับนี่ครับข้อเสียตัวนี้คือพี่พูดตรงเลยว่าถ่ายวิดีโอ 4K มันตัดครับเมื่อเกิดความร้อนจริงๆไม่กี่นาทีนะมันก็ตัดอาจจะเป็นเพราะบัตของมันครับกับตัวเลนส์ของนี้แต่ถ้าถ่าย 1080p ก็เหลือมากในการใช้งานแต่ส่วนตัวพีถ่าย 4K มันเกิดอาการ overheat ในการตัดตัวนี้ออกไปครับผมบอกเลยว่าถ่ายวิดีโอ 4K นี่ต้องปรับปรุงเลยแหละในการใช้งานตัวนี้นะครับนี่ครับผมสีสันของทั้ง4รุ่นนี้นะครับถือว่าสีสันก็สวยสดงดงามตามแบบของหน้าจอ AMOLED ครับสีสันนี่คือสวยจริงครับ อันนี้คือตัวเจ้า Neo 3T ครับ อันนี้คือ Honor 905G ตัวนี้คือ Note 12 Pro ตัวนี้คือเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ครับนี่ เปิด 4K ได้เหมือนกันทั้ง 4 รุ่นนะเป็น HDR ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอนี้โคตรสวยเลยครับผมในการแสดงผล สวยจริงเอาตรงนะ นี่ สวยงามมากครับ คือบางทีผมอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าเปิด 4K พร้อมกัน 4 เครื่องครับตอนนี้ สีสันก็โคตรสวยเลยครับถ้าพี่ชอบสุดสีสันตรงนี้ครับของตัว Honor 905G ครับขอบมันเต็มจอดีทำให้ดูในการใช้งานจริงๆมันสวยสดงดงามครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเห็นไหมว่าสีสันครับสีสันของผิวคนอย่างเงี้ยไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผมในการใช้งานถือว่าสวยสดงดงามจริงครับ ต่อไปครับพี่จะขอพูดถึงเรื่องกล้องว่าเรื่องกล้องของกล้องหน้ากล้องหลังเป็นไงบ้างของทั้ง4รุ่นนี้นะครับผมในการใช้งานพี่ขอเปิดเข้าเมนูกล้องเลยครับ นี่ปึ๊บที่ถ่ายมาครับกล้องหน้า ให้ดูเลยมันแล้วแต่คนชอบเนาะนี่ครับกล้องหน้าของเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ครับ ถือว่า skin tone ในการจัดการถือว่าสวยงามมากครับคือมันเป็นกล้องหน้าที่ผมว่าตัว Realme ทำซอฟต์แวร์มาอย่างดีมากในการใช้งานมาดู Honor ครับ Honor ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมแต่การ skin tone ของมันอาจจะมีการแบบมุมดำมุมอะไรที่ไม่ลงตัวแต่ skin tone มองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายถือว่าสวยสดงดงามของ2ตัวนี้ครับต่อไปครับพี่จะขอเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี่ครับ นี่เลย Redmi Note 12 Pro ครับผมตัวนี้คือในการถ่ายแต่ในการเก็บด้านหลังครับอาจจะไม่สู้ตัวเจ้า Honor นะครับผม 905G ตัวนี้จะเป็นแสงแบบขาวๆฟุ้งๆออกมานะผมในการใช้งานแต่เอาจริงนะทั้ง3รุ่นนี้ครับผมในการเปรียบเทียบยังไม่สู้รุ่นนี้ครับรุ่นนี้คือเป็น The Best กล้องหน้าคือถ่ายดีมากในการใช้งานคือเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ครับบอกเลยว่ากล้องหน้าจัดสรรทรัพยากรของเครื่องคือดีจริงคือ skin tone ของกล้องหน้ามันสวยสดงดงามมากในการใช้งานบอกเลยว่ารุ่นนี้ครับเป็น The Best มากของกล้องหน้าถ่ายแล้วสวยงามจริงนะครับเปรียบเทียบให้ดูกับรุ่นตัว 3T กับ 3 นะครับเห็นไหมว่าสีสันมันแตกต่างกันจริงครับอันนี้พีตั้งค่าเป็น default เดิมนะครับผมในการถ่ายแล้วแต่คนชอบเนาะเพื่อนๆลองคอมเมนต์ว่ารุ่นไหนกล้องหน้าสวยกล้องหลังสวยคอมเมนต์ได้นะผมในการใช้งานเห็นไหม นี่โหเปรียบเทียบให้ดูเลยครับ เพื่อนเพื่อนหลายคนใช้คลิปนี้ในการตัดสินใจนะครับ เห็นไหมว่าตัว Redmi นะครับผมจะออกเป็นขาวๆนะครับผมตามสไตล์ Xiaomi ในส่วนของ Oppo แบบว่าสไตล์ของแบบ Redmi เนาะก็จะเป็นแบบผิวแบบสมจริงนะครับ หน้าเนียนจริงครับในการใช้งานเนาะต่อไปผมคือวิดีโอกล้องหน้านะผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของทั้งนี่ครับให้เปิดให้ดูสีรุ่นเลย ปึ๊บ นี่ครับ เปิดเลยนะครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผม
นี่
ก็ประมาณนี้ครับ
ให้ดูแล้วครับ
แสงเงาจากในการถ่าย
นี่ ก็ถือว่าตัดสินใจดูนะครับว่ารุ่นไหนมันเก่งรุ่นไหนไม่แต่ส่วนตัวพีชอบตัวนี้ครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
กล้องหน้าถ่ายดีมาก
แสงเงาจากในการถ่าย
นี่เลย ก็ถ้าโดยส่วนตัวนะครับพี่จะให้ดู รุ่นนี้ก่อนนะครับผมก็คือเจ้าตัว GT Neo 3T นะครับนี่ให้ดู
กล้องหน้านะครับ ก็ทดสอบนะครับ
ไม่ดูดเสียงดีนะครับ คือองค์ประกอบภาพสวยงามมาก คุ้มจริงรุ่นนี้ ถ้าเพื่อนๆไปหาราคาเรทประมาณต่ำหมื่นได้นี่คือคุ้มมาก อันนี้คือเจ้าตัว Honor 90 5G นะครับ
ก็ทดสอบนะครับ
ลำโพงนี่ข้อตำหนิของรุ่นนี้เลยคือลำโพงมันเบา แต่ดูดเสียงไมค์ดีครับ แต่กล้องอาจจะไม่สู้พวกตัว Realme นะครับ มาดูของเจ้าตัว Redmi Note 12 Pro นะครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แสงเงาจากในการถ่าย
บอกเลยว่ารุ่นนี้ลำโพงเสียงดีมาก ลำโพง 2 ตัวนะครับ กล้องก็ถือว่าสไตล์ของ Xiaomi เนาะ เป็นแบบฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับผมในการใช้งานมาดูเจ้า GT Neo 3 นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับ แสงเงาจากในการถ่าย
นี่ ถ้าเรื่องไมค์นะครับ เอามุมมองผมเรื่องไมค์น่ะ ผมว่าก็ไม่แตกต่างกันมากมายครับในเรื่องไมค์ผมว่าตัว Honor 90 5G อ่ะในการดูดไมโครโฟนอ่ะจะดูดได้ดีกว่านะครับผมสำหรับ 4 ตัวนี้ Honor จะดูดเสียงไมค์ได้ดีกว่านะผมในการใช้งานเนาะครับ ต่อไปครับพี่จะขอให้ดูรูปถ่ายผมด้านตัวด้านหลังที่พี่ถ่ายมาครับว่าเป็นไงบ้างเนาะให้ดูนี่ครับ ให้ดูเลยว่าถ่ายมาเป็นไงบ้าง แต่ Honor ครับมันจับโฟกัสอ่ะมันยังไม่ได้เก่งครับ แสงมันเลยออกมายังไม่ได้สวยครับ ให้ดู อันนี้คือเจ้าตัวนี่ครับตัว Realme GT Neo 3T นะครับเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกับตัว 3 ดูครับ สีสันของ3นี่ถ่ายออกมาได้อย่างแบบเฮ้ยมันสวยจริงอ่ะในการใช้งานนะครับ แล้วมาดูครับผมตัวเจ้า Honor 90 5G นะครับนี่เปรียบเทียบให้ดู นี่ให้ดูครับ คือมันก็ยังไม่ได้เก่งครับ แต่แสงมันก็สมจริงดีครับ คมดี แต่ AI มันยังแบบเออเออเออเหลอแบบมันแบบยังไม่ได้เก่งมากมายครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้อาจจะรออัปเดตในอนาคตเนาะในการถ่ายรูปครับ นี่พี่ถ่ายมาเห็นไหมครับ เปรียบเทียบให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ครับ ในการจัดการแสงต่างๆ ให้ดูปึ๊บ เห็นไหม นี่ครับ มันก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่จริงๆอ่ะถ่ายจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในการใช้งานเนาะ นี่ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหม ถ่ายมา ผมชอบ Honor นะ ภาพนิ่งนะครับผมมันรู้สึกว่าคมดี แต่การทำ AI นะครับผมบางทีตัว Xiaomi ก็แอบหลอกเนาะในการใช้งาน แต่ถ้าเรื่องกล้องสวยนะ ตัว 3 ครับรุ่นนี้กล้องสวยงามมาก ในการถ่ายอ่ะผมชอบมาก คือมันจับโฟกัสของภาพได้อย่างดีมากครับ AI ทำงานดีจริงครับ เห็นไหม skin tone ในการถ่าย เปรียบเทียบให้ดูอีกครับ คือกล้องหลังคือสุดจริง นี่ แต่เจ้าตัว Honor 90 5G ก็ดี เอาง่ายๆครับ ถ้าไปลงในพวก Facebook มันก็ไม่แทบไม่ต่างกันครับ ใน skin tone แต่พี่ชอบตัว Realme GT Neo 3 ครับ skin tone รู้สึกว่ามันสวยจริงในการถ่ายรูป นี่ครับ มันคมนะ เอาจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แล้วแต่ skin tone คนชอบแล้วกันครับ ใครชอบรุ่นไหนก็ไปรุ่นนั้นครับ เพราะว่า skin tone มันอยู่ที่มุมมองของใครของเราเนาะ ชอบนะครับ แต่โดยรวมนะครับผม ถ้า auto focus นะพี่ชอบตัวนี้ แต่ถ้าในการถ่ายคมๆนะตัวนี้ หน้าชัดหลังเบลอก็ไปตัว Xiaomi ครับผม Xiaomi ทำหน้าชัดหลังเบลอคือดีจริงครับ เนียนมากในการใช้งานถือว่าสุดจริงครับ อันนี้คือจะออกขาวๆครับ ตัว Realme GT Neo 3T นะครับ จะออกแบบฟุ้งฟิ้งนิดนึงเนาะในการใช้งานแต่ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูวิดีโอครับผม กล้องหลังเป็นไงบ้างที่ถ่ายมานะครับผมวิดีโอเนาะ นี่ครับ อันนี้กล้องหลัง ของเจ้า Realme GT Neo 3T นะครับ ถ่าย 4K นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้พอใช้งานได้แล้วกันเนาะ มาดูตัวนี้นะผม 4K เหมือนกัน นี่ มาดูเจ้าตัว Xiaomi นะครับผม แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ มันคมครับ แต่มันอยู่ที่การสั่นนะครับ เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนทุกรุ่นครับ มันคมดีครับในการถ่ายมันอยู่ที่การสั่น แต่ตัวนี้คือสุดยอดมาก ถ่ายวิดีโอดูครับ นิ่งมาก Realme GT Neo 3 คือถ่ายวิดีโอโคตรดีอ่ะ ดีจริง ซอฟต์แวร์ก็ลื่นนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ นี่ครับถ่ายอาหารมาก็ถือว่าสวยสดงดงามครับ นี่ถ่ายอาหารมา แล้วก็ skin tone คนชอบเนาะเปรียบเทียบให้ดูครับ นี่ ปึ๊บ ดูครับ แต่พี่มองว่าถ่ายอาหารน่ะมันก็สวยพอๆกัน แต่ถ้าถ่ายอาหารจริงๆน่ะตัว Xiaomi ครับจะได้เปรียบเพื่อนก็คือ skin tone ในการถ่ายอาหารนี้แบบรู้สึกว่ามันน่ากินมาก แล้วก็ Honor ก็เหมือนกันครับถ่ายอาหารน่ากินจริงครับในการใช้งานครับพี่จะให้ดูครับผมว่าแบตเตอรี่ในการใช้งานทั้ง 1 วันมันเป็นไงบ้างกับทั้ง 4 ตัวนี้ในการใช้งานนะครับเอาง่ายๆครับพี่ขอสรุปให้ฟังว่าแบตมันเป็นไงบ้าง บอกได้ว่าทั้ง 4 ตัวนี้แบตมันก็ทั้งวันพอๆกันครับในการใช้งาน แต่เรื่องจัดการความร้อนนะครับพีมอบให้ตัวนี้จัดการความร้อนดีสุด จัดการความร้อนไม่ดีสุดคือ Honor ครับกากสุดของเพื่อนของทั้ง4รุ่นนี้ในการใช้งาน ในการจัดการความร้อนนะครับพีจะขอจัดอันดับเลยว่ารุ่นไหนจัดการความร้อนดีมากตัวนี้ครับจัดการความร้อนดีมากก็คือเจ้าตัว Realme GT Neo 3T จัดการความร้อนดี ต่อไปครับคือรองลงมาคือเจ้าตัว Redmi Note 12 Pro ต่อไปครับผมในการจัดการความร้อนก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Realme GT Neo 3 สุดท้ายเพื่อนในจัดการความร้อนก็คือตัวนี้ครับผม Honor ตัว 90 5G ครับเล่นเกมไปตัว Snapdragon 7 Gen 1 พี่มองว่ามันจัดการความร้อนยังไม่ดีครับผมในการใช้งานสำหรับพีนะเอาตรงมันก็ดีแต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดเท่าที่ดีได้ในการใช้งานแล้วกันเนาะสำหรับการใช้งานจริงๆครับบอกเลยว่าตัวจัดการความร้อนเล่นเกมครับเล่นเกมนะ RV ปรับได้สูงสุดพอกันครับไม่แตกต่างกันมากในการกดในการ touch ถือว่าดีมากครับ frame rate ในการใช้งานหน้าจอถือว่าในการกดในการ touch ถือว่ารวดเร็วทันใจมากในการใช้งานเป็นรุ่นที่ผมชอบมากครับ frame rate หลักๆคือมัน 120 up ขึ้นไปครับผมในการกดถือว่า frame rate หน้าจอนี่โคตร smooth ครับในการตั้งค่าก็พอๆกันครับในการแบ่งหน้าจอก็แบ่งได้หน้าจอแบ่งเป็น2หน้าจอก็สามารถแบ่งได้ในการใช้งานเล่น Facebook touch ไป touch มาก็ถือว่ารวดเร็วทันใจครับนี่เล่น Facebook ปึ๊บ ก็ถือว่าลื่นไหลครับเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันเนาะ Facebook นี่ครับ ปึ๊บ Facebook ของพีก็ลื่นไหลดีจริงครับในการใช้งานนี่ปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากครับถ้าความลื่นไหลในการเล่น Facebook สเต็ปของ Android เนาะเล่น Facebook ก็ลื่นไหลดีจริงครับในการใช้งานในส่วนของเรื่องหน้าจอแล้วกันครับว่าหน้าจอพีชอบตัวไหนมากสุดพีชอบตัวนี้ครับตัว Honor 90 5G ครับเพราะว่าขอบบนขอบล่างมันดีไซน์สวยงามมากเลยครับผมนี่มันโค้งมนคือมันขอบจอบางมาก นี่ครับเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นให้ดูเลยว่าขอบจอรุ่นนี้คือบางจริงครับ นี่ คือ Honor ดีไซน์หน้าจอนี่เป็น the best มากในการใช้งานคือมันสวยจริงครับ บอกเลยว่าดู Netflix ดูหนังฟังเพลง คือมันก็จริงๆ มันสวยสดงดงามหมดครับ แต่ถ้าขอบจอในการ feeling ในการ touch ในการกดอ่ะ พี่ชอบ Honor สุดแล้วครับผมในการใช้งานเนาะชอบ Honor ลองมาพี่ชอบตัวนี้ แล้วก็เบอร์ 3 พี่ชอบตัวนี้ สุดท้ายเพื่อนพี่ให้ตัวนี้เป็นสุดท้ายในการใช้งานตัวหน้าจอที่มันสีสันอาจจะยังไม่สวยนะครับแล้วพี่ขอเปิดในการดูนะครับผมฟังเพลงว่าลำโพงตัวไหนดีสุดในการใช้งานเนาะนี่
Step one, wake up. Step four, everybody just do your thing.
เดี๋ยวให้ดูนะครับผมสำหรับตัว Honor ก่อนนะครับว่าเสียงลำโพงเป็นไงบ้างนะครับ
Wake up early, gonna rise with the sun.
ลำโพง1 ตัวนะครับ
Step two,
คือจะเป็นลำโพงที่ กากสุดแล้ว
get some good, some food in you.
รุ่นนี้คือกากสุดของ ทั้ง 3 รุ่นนี้
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
นี่ครับเสียง
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
คือเสียงไม่ค่อยมีมิติครับลำโพงตัวเดียวทำงานได้แบบก็ห่วยนะครับพูดตรงๆเลยเนาะอันนี้ลำโพง2ตัวนะครับดู คือ Xiaomi ลำโพงเสียงดีนะ
Get some good, some food in you.
อันนี้ Xiaomi นะครับผมตัว Redmi Note 12 Pro นะ
Everybody just do your thing. Wake up,
เฮ้ยเสียงดีมาก
day. Wake up, today's gonna be a good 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 day. Wake up, today's
เฮ้ยเสียงดีมากเลยอ่ะเสียงตัวนี้คือเสียงดีมาก โฆษณาครับตอนนี้
Step three,
มาดูของเจ้าตัว 3T นะครับ
real hard about what you wanna be. Step four,
เสียงก็ดีว่าดีนะครับ เฮ้ยเสียงมันมิติดีนะตัวนี้อ่ะ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
เสียงดีมากมาดูครับตัวนี้ครับ โห
Wake up,
อันนี้ลำโพง2ตัวครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
อันนี้พีให้สุดท้ายเพื่อนแล้วก็เสียงก็ตามนี้นะครับ มันไม่มีมิตินะครับ นี่
today's gonna be a good
แล้วพี่จะเปรียบเทียบตัวนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างใครจะได้เป็น the best ของลำโพง4ตัวนี้ดีสุด
Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I be a good day.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
โอ้ ตัวนี้ดีสุดครับ ตัว Realme GT Neo 3 ครับ เสียงลำโพงขับออกมามีมิติมากในการใช้งานรองลงมาตัวนี้ครับ
After preparation.
นี่แต่มันก็ พอๆกับตัว 3T ครับ เสียงมันก็ออกเป็นแหลมๆนิดนึงครับ แต่ตัว 3T ก็เสียงถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยครับ
Good day.
เฮ้ยเสียงมันก็พอๆกับตัวนี้นะ
Today's gonna be a good
ง่ายๆครับ ถ้าเรียงเบอร์จริงๆครับ ตัว 3 ได้อันดับ 1 ตัวนี้ 2 คู่ไปเลย แล้วอันนี้คือ 3 ครับ ในเรื่องเสียงคือด้อยสุดครับในทั้งของ4รุ่นนี้เนาะ เสียงบอกว่าในการใช้งานก็ แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวชอบลำโพง 2 ตัวครับ เสียงมันขับออกมาแล้วเราเล่นเกมครับ ลำโพงซ้ายขวามันทำงานดีมากครับ เวลาเล่นเกมครับลำโพง 1 ตัวมันขัดจริงครับในการใช้งานเนี่ยเปิดให้ดูอีกที นี่ครับ ดูเสียงโคตรดี ดู
Set your affirmations.
ห่วย เสียง
Food, good mood, blood in circulation.
โอ้เสียงดังมากแต่มันไม่มีมิตินะครับ
One step at a time, yeah.
เสียงดังจริงแต่มันอาจจะไม่มีอารมณ์แบบเสียงมิติมากมายครับ อันนี้เสียงดีมาก เสียงใสมาก
Aftermath of preparation.
ตัวนี้
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some
นี่นะครับ ก็คือเรื่องเสียงนะแล้วแต่คนชอบครับ แต่ส่วนตัวพีชอบตัว ต่อไปนะผมพีจะทำการทดสอบในการดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตกับ Wi-Fi นะ ตัวนี้ผม 4 ตัวนี้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 ของพีเราเตอร์เดียวกันนะครับ พีขอทดสอบตัวแรกก่อนว่าในการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดจะเป็นไงบ้างผมในการรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ สำหรับเจ้าตัว Realme GT Neo 3T นะครับ นี่ โอ้ speed ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดจริง นะครับดาวน์โหลดเกือบไป เกือบ600ครับ595โห สุดยอดมากในการรับสัญญาณ Wi-Fi คือโคตรดีอ่ะเสียว่าดีมาก ต่อไปครับก็คือของตัว Honor 90 5G นะครับ นี่ครับ สูสีกันมากเลยครับผมกับเจ้าตัว 3T นี่ แรงครับ พอๆกันเลยครับผม รับสัญญาณพอๆกันตัวนี้ โห ตัวนี้จะแรงกว่านิดหน่อยครับ โห แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากมายครับ หลัก 500 ขึ้น ต่อไปครับผมตัว เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 จริงๆนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อมือถือ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาใหม่นะครับผม Note 12 Pro ครับ โอ้ ก็หลัก 500 อัพครับ โอ้รับสัญญาณ Wi-Fi คือดีมาก โอ้500 จะถึง 500ไหมครับ ในการอัปโหลดครับ ไม่ถึงครับ ตัวนี้ก็แต่ก็ถือว่าโอเคมากนะครับผม มาดูของเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ครับ อันนี้ใช้ CPU ของ Dimensity นะครับ Dimensity อันนี้ Snapdragon นะครับ นี่ครับ 557 โอ้ถ้าเอาตรงนะ ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าใช้งานจริงๆน่ะ Snapdragon น่ะรับสัญญาณ Wi-Fi คือดีมากครับง่ายๆเลย Snapdragon รับสัญญาณ Wi-Fi ดีจริง ตัวนี่ครับ ตัว 3T ก็ถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้เป็นตัวที่รับสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีสุดนะครับของ Honor เนาะนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับผมในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็ไม่แตกต่างกันมากมายหรอกตาม Android เวอร์13 ทั้งหมดเนาะในการใช้งาน ถือว่าในการกดในการ touch ของหน้าจอ ถือว่า smooth นะครับผมสำหรับพีนะครับ พีให้ดูว่า body ผมมันเป็นไงบ้างของทั้งสี่รุ่นนี้ ถ้าพีชอบ body สวยอะพีให้ตัว Honor แล้วกันครับ body คือสวยจริงดูครับ อันนี้คือ body ครับผม คือของตัว Xiaomi นี่เป็นท้ายสุดเลย แต่น้ำหนักของ Xiaomi เบานะ แต่ดีไซน์ของ Xiaomi นี่จะเป็นหลังๆสุดของเพื่อนแล้วกันครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นเบอร์ 2 ครับ ตัวนี้ดีไซน์สวยมาก Realme GT Neo 3 ดีไซน์เป็นเบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 1 พี่ให้ตัวนี้ครับ ดีไซน์สวยงามมาก สวยจริง แล้วก็เบอร์ 3 คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เบอร์ 4 คือตัวนี้ในการดีไซน์นี่นะสวัสดีครับผม PrePlay ขอรีวิวในการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้ผมในการใช้งานนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ